ไอ้ เจ้ากรรมนายเวรโอ้
Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะวันนี้ละคือเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคือโคลาโบใหม่มาใช่ไหมทุกคนผมจะบอกไปเลยนะเพราะมันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆนะตัวที่ดีที่สุดในโคลาโบนี้ก็คือตัวนี้นะผมทุกคนสหายของมังกรวายุข้างมิรู้นะผมทุกคน มิรู้โอ้โหชื่อแม่งอ่านยากจริง คือเพิ่มเนี่ยคือเพิ่มพลังชีวิต แล้วก็เปลี่ยนพลังการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตคือตัวนี้เป็นตัวฮิวนะผมทุกคนยกเลิกอมตะของศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังและไม่ความสามารถตายเกิดอีกนะทุกคนคือแม่งแจ๋วจริงแจ๋วจัดบอกแค่นี้ถึงตัวมันจะแลดูเหมือนหยดน้ำก็เหอะ แต่ความสามารถมันดีมากๆนะครับทุกคนและอีกตัวหนึ่งที่ดีที่สุดในโคลาโบนี้ก็คือ นี่นะผมทุกคน ลีมิรู้นะความสามารถคล้ายๆกับชิโนบุเลยนะผมทุกคนคือ skill สเกลอะไรคล้ายๆกันมากนะแล้วความสามารถอีกอย่างของมันก็คือตายเกิดนะผมทุกคน แม่งตายเกิด คือเราก็ใช้2คู่ตัวนี้ก็ตายเกิดนะผมทุกคนไอตัวหยดน้ำนี่ก็ตายเกิดนะคือมันดีทั้งคู่นะแต่ว่าตัวเนี้ย เนี่ยตัวพวกเนี้ยไอพวกโฮเซอะไรเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นความจริงนะที่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ความสามารถของมันก็ไม่ได้ดีเด้ออะไรกันเลยนะผมทุกคนคือเราก็ไม่ต้องฟังนะผมทุกคนความสามารถไม่ดีเลย ไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะทุกคน อันเนี้ยความเสียหาย 3,000% ลงในพื้นที่ โอเคครับผมแต่ว่าความสามารถไอ้ลดพลังป้องกันกายภาพอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยแจ๋วนะทุกคนผมมองว่ากระจอกมาก อันนี้ก็ไม่ค่อยดีคือดีที่สุดก็คือ2ตัวนี้นะผมตัวนี้นะตัวหัวแดงกับตัวหยดน้ำนะผมทุกคนแล้วเราก็มีเกียร์มาใหม่นะแป๊บนึง จะดูเกียร์ใหม่แป๊บนึง โอ้โห เกียร์มาใหม่เอ้ยอันนี้แม่งน่าสนใจอยู่นะเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดที่หลังนะทุกคน โอเคครับผมเรามาเปิดอันนี้แบบเจิมก่อนแล้วกัน เรียบร้อยลูกเสือเมอรี่เรียบร้อย top form โอ้โห เรียบร้อยเลยกูอีกแล้วแล้วเนี่ยอุ้ยเจสสิก้า2ตัวเลดแคปโอ้โหหน้ามืด หน้ามืดยามเช้าเลยวันนี้ โอเคครับผมก็จะเปิดให้ทุกคนได้ดูนะว่าตัวใหม่มันดีขนาดไหน โอ้พิโก้ริมหาด มันดีจริงนะผมตัวใหม่นะดีทุกตัวเลยถ้าผมเปิดได้นะโอ้โหบ่าวหัวขโมย เกินไปนะครับทุกคน โอ้โห นี่แหละลูกเสือเมอรี่มีคนบอกว่ามันอะชื่อลูกเรือเมอรี่แต่ตัวเนี้ยมันอ่านว่าลูกเสือเมอรี่นะทุกคนลูกสอเอือเสือเนี่ยมอเออเมอรอยอีลี่เนี่ยทุกคน มันอ่านลูกเสือเมอรี่แม่งได้บ่อยจริง อุ้ยโยมิว่ะ โห Mega Machine ว่ะทุกคน โอ้เจมนักเวทว่ะแป๊บพักก่อน ดูดิวันนี้มีแพ็คอะไรมาใหม่บ้างวะ โอเคมีแพ็ค โอ้เหลือเวลา11ชั่วโมงนะทุกคนแพ็กเกจ129 บาทนะเหลือเวลาแค่21ชั่วโมงครับทุกคนใครจะซื้อก็รีบซื้อนะ โอ้โห โยมิ ไม่ไหวนะทุกคน เอ้ยเอาว่ะแม่งเริ่มมาแล้วว่ะทุกคนเริ่มมาแล้วนะ โอ้บาหมูป่าว่ะมูลหมูป่านะ โอ้เกลือจัด รอบนี้คือแบบพอได้นะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นโอ้โห แต่คือเราต้องการไอ้หัวแดงนี่นะกับไอ้ตัวนี้เพราะมันมี skill ตายเกิดแล้วผมก็คิดว่าเราควรจะเก็บสะสมไปด้วยนะตัวที่มี skill ตายเกิดเนี่ยมันแจ๋ว ไม่ว่าจะเป็นเมลิโอดัสไม่ว่าจะเป็นคิงนะผมมี skill ตายเกิดอ่ะมันแจ๋วจริงนะทุกคน อ่าฮ่าฮ่า ได้เล่นดี ได้เล่นดีชื่นใจเลยวะ ระยะ skill เอ้ยระยะโจมตีก็ประมาณบอสเคนะทุกคน ใกล้ๆกัน โอเคครับผมทุกคน โอ้เลดแคปแอดเวิร์ดคือเราต้องการตัวหยดน้ำอีกตัวเดียวนะถ้าเราเปิดได้หยดน้ำปุ๊บเราพักได้เลยนะทุกคนโอเคนะครับทุกคน โอ้คนบินลูกโป่ง เสื้อคลุมพูดว่ะทุกคน โอ้จอร์ดชิบหายแล้ว ปัง โอ้เขตเอ็มประธานว่ะ โคตรโคตรหน้ามืดเลยอ่ะ โอ้ยฟิชชัว โอ้เลดแคป เฮ้ยทุกคนคือเราต้องการหยดน้ำตัวเดียวเลยอ่ะโอ้ล็อกเก็ตชานว่ะหน้ามืดจัด โอ้เคเอ็มประธานแม่งมาตัวที่เท่าไหร่แล้ววันเนี้ย โอ้ไม่อยากจะว่าอะไรหรอกบางทีวงการก็ทำกับผมเกินไปนะทุกคนเกินไปปะ โอ้แวมไพร์ คือต้องการตัวหยดน้ำ drop เหอะขอเหอะตัวหยดน้ำเนี่ยความสามารถดีมากเลยนะตัวหยดน้ำอ่ะ คือ skill หนึ่งแม่งเหมือนบอสเคเลยอ่ะแต่ skill สองแม่ง มันคล้ายๆบอสเคนะแต่เป็นบอสเคฉบับที่มีตายเกิดอ่ะทุกคน แต่ถ้าถามผมว่าตัวนี้กับบอสเคตัวไหนดีกว่ากันนะผมมองว่าบอสเคดีกว่า แต่ตัวนี้มันจะแบบ ตัวนี้มันยืนไกลกับบอสเคนะ โอเค โว้เกม โอ้โหเช็คสเปียร์ว่ะมืดว่ะเริ่มมืดจัดเลยทุกคน นี่ไงมืด โอ้ไม่ไหวจริงนะครับทุกคน เข็มจัดเลยอ่ะโอ้โหคุณฝึกทหาร โอ้ยอย่าดมทีดิ ไม่ไหวแล้วทุกคนหายใจไม่ออกเลย หน้ามืด เรียบร้อยไอตัวไอ้กลมๆเหลืองๆเนี่ยผมได้ตัวที่เท่าไหร่หรือว่าไอ้ Mega Machine เนี่ยทุกคนใครที่ดูผมอยู่นับให้ผมทีแล้วคอมเมนต์ให้ผมทีเถอะผมขอร้องแม่งตัวที่เท่าไหร่แล้ววะ มาบ่อยเกินนะคลิปนี้ตัวไหนมาบ่อยสุดนะทุกคนบอกผมทีนะ ไอ้ เจ้ากรรมนายเวรโอ้ยมาบ่อยเกินลูกเสือเมอรี่นะมาแบบ โอ้โห ภาคนี้มันเหมือนมันระบาดยิ่งกว่าโควิดอีกนะทุกคนใครที่เปิดกาชาแล้วยังไม่เจอมันนะ <coughs> ผมบอกเลย คุณยังไม่ได้เล่นเกมนี้ผมยังถือว่าคุณมาไม่ถึงนะคุณยังเปิดไม่ได้ลูกเสือเมอรี่ จัดต่อ โอ้โหไอ้บาวฟองสบู่นี่ก็มาบ่อยนะแต่แบบมาแบบเนียนๆไงทุกคน เพ นั่นแหละมอเตอร์โบ๊ทสวย เพ ไซมอน โอ้ my god มันทำให้ผมตกตะลึงอะทุกคน โอ้ไซมอน เกิน โอ้ช็อกเค้ก เรียบร้อยเลี้ยวนาดโอเคครับผมเราก็จะไปสรุปตัว collabo ใหม่ที่เราได้รับคือรอบนี้เนี่ยเราได้ collabo น้อยจริงๆนะทุกคนคือเราได้แค่2ตัวนะ เนี่ยเราได้มิโรรู้แล้วก็ ตัวนี้นะผมทุกคน2ตัว แต่ถ้าถามว่าตัวไหนเก่งกว่ากันก็ต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้วนะผมทุกคนแต่ผมมองว่าแบบแรกมันก็พอได้นะ ผมมองว่ามันดูดีอยู่นะมันไม่ได้แบบ แย่และขนาดนั้นถ้าหา damage ไฟดีๆนะ โอ้ยตัวนี้กับคิงผมว่าทุกคนอาจจะเล่นคิงก็ได้นะ ใครมีคิงก็ลองเล่นคิงแล้วกันนะผมทุกคนแต่ตัวนี้ผมว่ามันน่าจะเก่งกว่าคิงแหละ เฉพาะเดือนนี้นะเดือนหน้าผมไม่รู้นะผมทุกคน นี่เปิดแคปไปโชว์ก่อนอย่างน้อยกูก็เปิดได้2ตัววะ โอเคครับผม quest ก็ไม่ได้ทำลาดไก่ใกล้200ตั๋วนะใครสนใจก็ทักเพจผมไปได้เลยนะผมทุกคนก่อนที่สินค้าจะหมดสินค้าขายดีของเพจผม ไม่ไหวขายดีจัด